แฟนคลับเดือดจนขึ้นเทรนด์ทวิต Agust D โดนรุมขอลายเซ็นกลางร้านอาหารตั้งแท็กตักเตือน ควรให้พื้นที่ความเป็นส่วนตัวแก่ศิลปิน กลายเป็นกระแสให้พูดถึงกันอีกครั้งสำหรับ SUGA แห่งวง BTS หรือมินยุนกิ stage name Agust D ที่ตอนนี้เดินทางมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว เพื่อเตรียมตัวแสดงทัวร์คอนเสิร์ต Agust D Tour D-Day in Bangkok ในวันที่ 9-11 มิถุนายนที่กำลังจะถึงนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี และแน่นอนว่าแฟนคลับของเขาให้ความเป็นส่วนตัวกับศิลปินหนักมากเช่นเดียวกับที่ Agust D ได้ไปทัวร์ประเทศต่างๆ ก่อนหน้านี้ แฟนคลับคาดหวังอยากจะให้ศิลปินได้ใช้เวลาส่วนตัว ก่อนทำการแสดงเพราะเป็นการบินมาแบบเงียบๆ ไม่มีตารางการเดินทางเผยออกมาแต่อย่างใด เป็นอันรู้กันดีในเหล่าอาร์มี่ เวลาเจอพวกเขาจึงไม่เข้าไปรุมขอถ่ายรูป หรือทำให้ศิลปินอึดอัดแต่อย่างใด นั่นก็เพื่ออยากจะให้ศิลปินจดจำประเทศไทย ดินแดนเพื่อนเก่าว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัย อยากให้เขารู้สึกสบายที่ได้กลับมา อยากให้มีแต่ความทรงจำดีๆ เพราะเหล่าอาร์มี่ไทยรอเจอ member บางทันที่รักมานานแสนนานเหลือเกิน จนกระทั่งมีคนเห็นว่า Agust D ได้ไปเดินแถวย่านสยามใจกลางเมือง กรุงเทพมหานครกับ manager แบบ chill ไม้ยมกไม่มีการ์ดป้องกันแต่อย่างใด เสมือนแสดงถึงความไว้ใจที่มีต่ออาร์มี่สร้างความตื่นเต้นให้ อาร์มี่เป็นอย่างมาก ลุ้นว่าสถานที่ต่อไป Agust D จะปรากฏตัวขึ้นที่ไหนอีก แต่แล้วก็มีเรื่องราวที่สร้างความไม่พอใจให้กับเหล่าอาร์มี่เป็นอย่างมากจนเกิดกระแสวิจารณ์ด้านลบ ขึ้นเทรนด์ทวิตเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Respect Suga Privacy เมื่อมีบุคคลกลุ่มหนึ่งอเข้าไปหา Agust D เพื่อขอลายเซ็น ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเป็นภาพที่เห็นแล้วดูน่าอึดอัดใจ ซึ่งบุคคลกลุ่มนี้บอกว่าตัวเองเป็นแฟนคลับที่บังเอิญเจอศิลปินเพียงเท่านั้น แต่งานนี้แฟนคลับแย้งกลับถึงความบังเอิญเหล่านี้ว่าเป็น privilege หรือไม่ ปรัชนี เพราะดูเป็นความบังเอิญที่เหมือนตั้งใจ ทั้งบังเอิญไปกินอาหารร้านที่ Agust D จองไว้ ซึ่งเป็นเครือเดียวกันกับเจ้าของโพสต์ บังเอิญเสิร์ฟเมนูน้ำจากร้านตัวเอง บังเอิญเตรียมของต่างๆไปให้เซ็นและนำมาโพสต์แท็กร้านตัวเองนับว่าเป็นการโปรโมทเนียนๆ แบบประหยัดงบหรือไม่ ทั้งนี้ก็มีคอมเมนต์มากมายเข้าไปตักเตือนการกระทำนี้ และมีหนึ่งคอมเมนต์ที่เจ้าของโพสต์ตอบกลับ ซึ่งคอมเมนต์นั้นมีเนื้อหาว่า เหมือนไปดักตอนที่จะไปทานข้าวเลยอะ คล้ายๆชาแซงมากกว่านะ ลายเซ็นพี่ก้ายังไม่ดูเป็นลายเซ็นพี่ก้าเลยค่ะ เพราะดูแกรีบนะดูไม่ใช่วิสัยพี่ก้าอะค่ะ ทางด้านข้าวของโพสต์ก็ตอบกลับว่าขออนุญาตให้ทนายที่ดูแลติดต่อไปนะคะ รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นค่ะนี่คือพื้นที่ส่วนตัวพื้นที่ที่แชร์แต่เรื่องราวดีๆ ถ้ายังไม่รู้ความจริงแล้วเที่ยวมาระรานคนอื่นกรุณาไม่ต้องมาดูขอบพระคุณมากๆๆนะคะ เพิ่มความไม่พอใจให้เหล่าอาร์มี่เป็นอย่างมากต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันประมาณว่าคุณยังไม่เคารพความเป็นส่วนตัวคนอื่นเลยแต่กลับอยากได้ความเป็นส่วนตัวซะงั้น หากอยากจะให้คนอื่นเคารพความเป็นส่วนตัวของเราเราก็ควรจะเคารพความเป็นส่วนตัวของคนอื่นเช่นกัน ยังไงวันนี้ก็ถึงวันแสดงคอนเสิร์ตของ Agust D อาร์มี่ทั้งหลายไปสนุกกันให้เต็มที่นะ